อยากให้เป็นผู้หญิงแต่คิดว่าเป็นผู้ชาย เพราะว่าหน้าอย่างมึงอ่ะจะต้องได้ลูกเป็นผู้ชายไงก็ไม่รู้อ่ะ
ยังไงแม่
เออยังไงอ่ะ
ยังไง ยังไงอ่ะ
นี่สีม่วงนะ
หรอ อ้าวตาบอดสี
นี่มันสีม่วงปะ
สีฟ้า ฟ้าอ่อน
ตอนแรกคิดว่าเป็นผู้หญิงมาตลอด แล้วอยู่ดีๆ วันนี้ตอนที่จะแต่งตัวออกจากบ้านมา เอ้าทำไมอยู่ดีๆ เปลี่ยนเป็นผู้ชายเฉย
ไม่แต่ก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าอยากใส่สีฟ้ามั้ง
ก็แค่
ไม่เพราะว่า I think
5 4 3 0 วันนี้นะคะก็ประเดิม EP แรกนะคะของยังไงแม่ เย้ ประเดิม EP แรกเนี่ยเราก็เป็นการจัด gender reveal เลยที่บ้านนะจ๊ะ มาดูกันว่าเบบีจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
วันนี้ก็จะให้ทุกคนที่มาที่บ้านที่เป็น Family แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมาทายกัน
แต่ไม่ได้ทายเปล่าๆ เพราะว่าเรามีรางวัลให้คนที่ทายถูกด้วย ไม่ได้ทายถูกดิ ต้องเล่นเกมก่อน Bachelorette เราก็อลังการออกมาจากกีแล้วหนึ่ง งานแต่งเราก็ไม่ธรรมดา วันนี้เราก็มีธีมน้องเบสนะคะ น้องสาวของเบนก็เลยจัดกีฬาสีเล็กๆ ที่บ้านกีฬาสีไหมเขาเรียกว่ากีฬาสีไหมเบส ก็คือเล่นเกมกันเกมแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กไก่กุ๊กหม่ำนิดนึงนะคะ ก็รางวัลผู้ชนะที่ทายถูกและเล่นเกมชนะด้วยก็จะเป็น 2 ที่ที่ร้านอาหารโพทง ตอนนี้1มิชลินสตาร์แล้วนะจ๊ะ แล้วเชฟแพมก็ยังได้เป็น Asia's Best Female Chef of the Year ด้วย 2024 ด้วย แต่ว่าตอนนี้โพทงจองยากมาก หากินได้ยากมาก อันนี้คือเราจ่ายแค่ค่าอาหารให้นะ จะดื่มอะไรก็ไปจ่ายกัน เขาไม่ใช่ไง คือไปถึงแล้วถ้าเกิดเปิดวงเปิดไวน์ทำไงอ่ะ คนละเป็นหมื่นทำไงอ่ะ ถูกป่ะฉันจะจ่ายให้หรอ ฉันจ่ายค่าอาหารพอจ้า อันนี้เขาแขกบางคนก็เริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขา แต่เรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรกินบ้างดีกว่า นี่นะคะ station แรกเราก็เป็นครัวถั่วแระเชิญยิ้มนะจ๊ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอร่อยที่สุดในโลกเห็นไหมเขาก็เขียนอยู่แต่อร่อยจริงๆร้อนไหมคะ ขายได้ขายดีไหมคะวันนี้ล้อเล่นยังไม่เริ่มเลย <laughs> แขกยังไม่มา
ต่อไป station ต่อไปนี่ค่ะใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อยรีบใส่กันใหญ่เลย
นี่ค่ะป้าแก้ว ไก่ย่างหนังกรอบก็คือเขาก็ชื่อดังอยู่แล้ว อร่อยมากวันนี้ก็ไก่กรอบป้าแก้ว วันนี้เราแอบกินปลาร้าไปแล้ว เป็นครั้งแรกที่เราได้กินปลาร้าหลังจากท้อง
เพราะว่าสามีไม่ให้ทานเลย กลัวว่าแบบท้องเสียกลัวเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยแอบกินไปเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่สามีจะเห็น ต่อไปค่ะปาท่องโก๋ ร้านชื่อเหล่าซือเหล่าซือที่แปลว่าคุณครูอาจารย์ แอบสารภาพนิดนึงทั้งหมดเนี้ยคือนี่เป็นครั้งแรกที่อาจัดงานที่บ้านใช่ปะคือเคยจัดปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะเอาเป็น catering แบบจากโรงแรมเป็นบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอจะจัดอย่างนี้อยากจัดแบบชิลๆกินก๋วยเตี๋ยวกินไก่ย่าง
ทั้งหมดเซตนี้ทุกอันคือมาจากบ้านพี่วิกกี้
เราไปงานบ้านพี่วิกกี้ประจำใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีเซตนี้
เราก็เลยบอกว่าเอาเบอร์มา จบเราคุยเองก็คือทุกเจ้าก็คือเหมือนเสมือนบ้านพี่วิกกี้
ต่อไปนะคะ มุมสำคัญ
นี่ทีมงานเขามาจัดตั้งแต่เช้าเลยนะ แล้วจะบอกว่าวันนี้ร้อนมากหลบหลบหลบหันแล้วเรามาเลย ทีม Party Animal จ้า คือทุกคนต้องรู้จักทีมนี้เพราะอะไรรู้ปะ เป็นทีมที่จัดงาน Bachelorette Air ที่บ้าคลั่งที่มีกี
คนที่ผลิตประตูกีนั่นเอง
ประตูกี คือทำด่านนรกให้ฉันต่างๆ คือทีมนี้จ้า
นี่จ้า ฉากเขาน่ารักมากคือ
เราชอบแบบเราอยากได้โทนแบบว่า nude nude เพราะเราเป็นสาวแบบโกโก้แบบคิมคาร์ดาเชียนเบาๆ โป๊ะโป๊ะก็ตรง reference ทุกอย่างแล้วก็เออสวยอ่ะ อันนี้ก็เป็นคือตอนแรกอะคิดอยู่นานมาก ทีมงานก็ช่วยคิดเยอะมากว่าเราจะ gender reveal กันยังไง ตอนแรกจะให้เบนแบบว่ายกเป็นดัมเบล บาร์เบลขึ้นมาแล้วก็ทุ่มลงแล้วมันแบบสีออกมาแบบพี่เบียดนิดนึงป่ะ
หรือว่าจะแบบดึงเค้กออกมาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ว้าวอะ
จะพาอยากได้พลุเวอร์ป่ะ บอกทีมเขานะบอกว่า
ขอเบาๆค่ะง่ายๆแต่มีพลุไหมคะ
ก็เลยเป็นกุ๊กกิ๊กเดี๋ยวมีป่ะคะเดี๋ยวมีเอฟเฟกต์ป่ะคะ มี paper shoe นะจ๊ะงานอีเวนต์งานหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็คือดึงดึงกุ๊กกิ๊กแล้วก็จะมีแบบว่า glitter กระดาษสีสี ไม่มีมีตุ๊กแกนี่โกรธนะ มันมีตุ๊กแกอยู่ต้นเนี้ย เขาอยู่ตลอดเขาร้องทั้งวันทั้งคืน จะตั้งชื่อให้ละตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ เราอย่าตั้งเลย เดี๋ยวเขาอยู่ยาว ก็นี่คือ Party Animal นะจ๊ะ ใครสนใจจะจัดงานอะไรก็ตาม ก็คือเขามีแบบครบวงจรทุกอย่างไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวขึ้น IG ให้จ้า เฮ้ยสีฟ้าเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เอาอะไร เอาเค้กอะไรมา It's a boy it's a girl ใช่ปะอินดี้เอาเค้กมาสองอัน อันนึงเขียนว่า it's a boy อีกอันเขียนว่า it's a girl กูงง station ต่อไปนะคะก็คือนี่
วันนี้ก็จะให้ทุกคนทายว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใช่ไหมทุกคนก็ต้องใส่เสื้อสีนั้น
คือบางคนอาจจะใส่ทั้งสองสีโกงไม่ได้ เราจะนับจากนี่ ก็ใส่เขียนชื่อแล้วก็หยอดลงไปในนี้ว่าทายว่าผู้หญิงผู้ชาย ฝนนลินทิพย์
โอ๊ย
วันนี้รายการยังไงแม่ของเรา
ยังไงแม่
เออยังไงอะ
ยังไง ยังไงอะ
นี่สีม่วงนะ
หรอ อ้าวตาบอดสี
นี่มันสีม่วงปะ
สีฟ้า ฟ้าอ่อน งั้นก็ดูจ้อยเอาแล้วกันนะคะ เพราะว่าตาบอดสีสั่งมาค่ะ ได้อย่างนี้เลย
อ๋อทายผู้ชายเหรอ
อย่าลืมต้องเขียนว่าเขียนชื่อตัวเอง
อันนี้สีอะไร สีฟ้าเหรอไม่อันนี้คือสีเขียว สีเขียวพาสเทล
เธอตาบอดสีแน่ๆเลยอ่ะ
จริงเหรอ มันคือสีเขียวนะ สีเขียว จริงเหรอ
อันเนี้ยม่วง
โอเค
เขียนชื่อแล้วก็พับๆแล้วก็ใส่นี่เลย นี่แพงนะคะ นี่แพงกับพลอย นี่นีโน่เพื่อนสนิทเบนค่ะ
เขียนชื่อตัวเอง
ชื่อตัวเองสิเดี๋ยวสิชื่อใครอ่ะ
I don't know.
ฟ้าทางแก๊งเลย เออทำไมอ่ะทำไม
I don't know. It's a gut feeling.
Gut feeling โอเค โอเค แล้วทำไมคือลอกกันเหรอ No you แค่อยากใส่เสื้อตัวนี้เว้ย
ใช่
ฮัลโหล
มันเขียนว่า boy is
ใช่
Boy is เออ
อันนี้ครับ baby's dancing
Dallas! Hi! Hi, Dallas! Dallas, hi! Oh! Hello. Hi, thanks, baby. Dallas, do you think it's a boy or a girl?
Boy.
Why? What makes you think it's a boy? Why? You want more friends? You want?
I have so many friends.
Oh my God! Yeah. Hi, Dallas.
How's it going?
I'm good, thank you. Why do you think it's a boy?
Oh, because otherwise you wouldn't have a party, right?
That's what he said. What do you mean? I'm
Teasing, I'm
a girl is a party. You think it's a girl?
Girl for sure.
ทำไมอ่ะ
เพราะมึงได้แต่ผู้หญิง
อ๋อรู้คนนี้นัดเพื่อนสนิท
ไม่เพราะว่า
ใช่
ไม่เพราะทั้งหมดมาที่รู้อ่ะคือผู้หญิงหมด
โอ๊ยเอ้ยอย่าลืมเขียนชื่อนะทายอะไรเขียนชื่อดารัสด้วย
เธอจำเสื้อได้ไหมเสื้อที่น้องเดินผ่านอ่ะ ที่มันมีเด็กเดินผ่านตัดหน้า ยี่ห้อแมว ยี่ห้อแมวขู่นะคะ นี่คือเจ้าของแมวขู่ นี่ก็เป็นแมวขู่นะคะ ถ้าใครชอบอะไรแบบว่าเสื้อผ้าไหมไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผ้าไหมไทยแล้วมีปักลายงานปักเนี้ยเลิศนะ
เราจะไปตรงนู้นไหม Well, okay, we're coming over to you.
สวัสดีค่ะ
นี่น้องสาวเบนนะคะน้องเบส
คนนี้เป็นคนคิดเกมทุกอย่างวันนี้
เดี๋ยวก็มีเกมแบบติ๊งตองเกมเกม
ไม่ชัดนิดนึง
ใช่ เดี๋ยวก็ค่อยตามดูนะคะ เพราะเดี๋ยวเบส explain ตอนก่อนจะเล่นจะได้คนเขาแบบรู้กันว่าเล่นอะไรกันใช่
ทำไมถึงคิดว่าเป็นผู้หญิง
Statistically <laughs> I think it's a girl.
เพราะที่ทำมาก็คนครอบครัวก็จะรู้
ใช่
ได้แต่ผู้หญิง
ใช่ แต่ยังไงก็ได้ก็รักหมดอะค่ะ
อ๋อ น่ารัก
เป็นลูกสาวนะครับผม เพราะว่าอยากให้เบนมีลูกสาวเบนจะได้ห่วงลูกเยอะๆครับ โอ้แน่นอนครับผม
คิดว่าเป็นผู้ชาย เพราะว่าดูจากความแบบเหมือนแอรินเนี่ยจะมีความแบบแมนนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าทางเบนเนี่ยก็อยากจะได้ลูกผู้ชายเหมือนกัน แล้วคิดว่าเหมือนแบบลูกคนจีนเนาะ maybe ใช่อาจจะ
คิดว่าใครจะชนะเกมกีฬาสีของเรา
เบนว่าเพื่อนเพื่อนเบน competitive กว่า น่าจะชนะ
ไม่วันนี้เพื่อนแอร์น้อยได้
ใส ชนะใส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 ๆแบบสบายสบาย
วันนี้ไม่ได้ยินเสียงอามิโก้เลย
เมื่อเช้าเสียงดังลั่นบ้านมาก เออ เราก็เลยต้องเพิ่งซื้อปากเป็ดมา
เออ ตอนนี้มันน้อยใจอยู่ ไม่เดินมาหาเลยอ่ะ
เนี่ยดูตาตาน้อยใจมากดูดิหน้าแบบตาตกอ่ะน่าสงสารปะ
ของเราแนะนำของคาวไปแล้ว เราก็จะมาแนะนำของหวานต่อ ของหวานคือไผ่ทองไอศครีมค่ะ คนดีคนเดิม love ที่สุด แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ คุณเบนเป็นคนจัดการเรื่องดื่ม ก็คือมีหมด
มีทั้งวิสกี้ มีแชมเปญ มีไวน์ โซจู
แอรินก็จะดูแค่ไผ่ทองทานไม่ได้
อาหารทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในงาน Gender Reveal วันนี้ แต่
แล้วก็จะมีเรื่องโต๊ะเก้าอี้ต่างๆ ที่มาจัดในบ้านนี้ก็คืออลังการมากคือโต๊ะใหญ่ประมาณ 48 เมตรนะคะ จุคนได้ สะเก็ดข่าวเออที่เขาชาวบ้านชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองเออแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่ปรบมือปรบมือเออก็จะมีพวกโต๊ะเก้าอี้นะคะจาก Glitz Rental นะคะ ก็คือดีมากคือเขาจะให้เลือกเลยว่ามีโต๊ะหลายแบบมาก เป็นแบบร้อยร้อยๆแบบเลย เก้าอี้ก็เป็นร้อยร้อยๆแบบเลย เช่ามากี่ตัวเขามีหมด แล้วก็มาติดตั้งให้ทั้งหมด ถ้าใครจะจัดงานที่บ้านก็คืออย่าลืมนึกถึง Glitz Rental เลยเพราะว่าเขาเลิศมากมีทุกอย่าง ฉันได้กระเช้าแล้วจ้า Thank you so much you ได้กระเช้าแบนแบน
เมื่อวานไปนั่งหาเราไม่เจอ
กำลัง crave กำลังเป็น pregnancy craving ที่อยากกินอยู่
เมื่อวานไปเดินหาในซูเปอร์ไม่มี
Number one มาแล้ว Hi มาค่ะ Hi Hi จะบอกว่าเขาให้ใส่สีฟ้ากับสีชมพู
ก็ถามพี่โบ๊ทแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไร
เขาจะทายผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฉันจะทายตรงข้ามกับพี่โบ๊ท
ทำไม
จะได้มี chance ที่จะชนะของเราได้
เห็นไหมคือไม่สนว่าอะไร
No no no
จริงๆอยากได้รางวัล
ไม่ไม่ไม่ no no จริงๆอะอยากเดาว่าผู้หญิง
เออ
เออ
ทำไมถึงคิดว่าผู้หญิง
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะเพราะพี่โบ๊ทเดาผู้ชาย
อย่าลืมไปเขียนชื่อนะใน ballot
เชิญค่ะ มาคู่เลยค่ะ Welcome welcome มาค่ะ
ค่ะ
อันนี้สีอะไรคะ
ว่า blue obviously
obviously
ใส่ส้นสูงเปี้ยตุบโหลดเลย
เราบอกนะบอกว่าชิลๆอยู่บ้าน
Oh just came back from church มึง
เขาไป church
ไปโบสถ์มา
วันนี้เป็นอีสเตอร์ไงวันนี้ 31 มีนา
ใช่
เราไม่รู้เรื่องทำไมถึงทายว่าเป็นผู้ชายคะ
อยากให้เป็นผู้หญิงแต่คิดว่าเป็นผู้ชาย เพราะว่าหน้าอย่างมึงอ่ะจะต้องได้ลูกเป็นผู้ชายไงก็ไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอ
คือดูหน้าตาเป็นแบบเหมาะกับแม่ที่เป็น boy ๆอ่ะ
boy ๆ
คือกูสงสารลูกสาวอ่ะคือถ้ามีลูกสาวแล้วกูไม่รู้มึงจะเลี้ยงไงกูว่ามึงเหมาะกับเป็นแม่ boy ๆแม่ boy
ลูกชายอ่ะจะเป็นแบบเป็นแม่ที่รักแบบ ลูกสะใภ้ยังไง
ใช่แล้วใช่คือเหมาะคือหน้าอย่างเงี้ย ช่องเจ็ดช่องเจ็ดเวอร์ เข้าใจป่ะมึง แต่ความอยากของอีป้าเนี่ยอยากให้เป็นลูกสาวอยู่แล้วจะได้โละเสื้อผ้าเก่าๆของเล่นเก่าๆให้มึง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
มึงเยอะมากลูกกูเยอะมากกูต้องการที่โละ
อยากได้มากคือคนอื่นเขาจะไม่สนแบบอุ้ยของเก่าของ hand-me-down
ไม่สนอย่าสน
interview นี้คือ1 episode
ไปตัดเอาไปตัดเอา
เอาทำไมคุณคาร่าคิดว่าเป็นสาวจ้า
จริงๆอะตอนแรกอะท่อนล่างจะใส่เป็นสีแบบสีฟ้าแล้วข้างบนจะสีชมพูไม่ statistically เราคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแต่เราอะใจอะอยากให้ได้เป็นผู้ชาย แต่เราก็อยากให้ได้ผู้หญิงแต่เราก็อยากให้ได้ผู้หญิงเพราะว่าเราก็มีลูกสาวกัน
ใช่เรามีลูกสาวนี่แม่ลูกสาวแม่ลูกสาว
แม่ลูกสาว
แต่ก็ไม่รู้นะก็คือแบบ
ไม่ใช่หวานหวานไม่ใช่หวานหวานไม่ใช่หวานก็อาจจะลูกสาวหมดไม่รู้หรือเปล่า
แล้วพี่แอร์จะรับแบบหนุ่มๆเข้ามาจีบลูกสาวพี่แอร์ทำยังไง
หนุ่มๆเข้ามาจีบเหรอ
เราจะพาลูกไปส่องหนุ่ม
เราจะพาลูกไปส่องหนุ่มแต่ถ้าเป็นลูกชาย first date ก็อาจจะไปนั่งโต๊ะข้างๆเล่ๆก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
เพราะว่าเรา plan แล้วว่าแอร์กับคาร่าจะทำอย่างนั้นกับเมลลี่
เอาง่ายๆก็คือจะเป็นลูกสาวก็อย่าแรดเหมือนแม่แล้วกัน
จบ
หรือป้าหรือน้า ให้เป็นตัวอย่างที่ดีและไม่ดีนะลูก เรามีตัวอย่างที่ดีและไม่ดี
ลูกดูอยู่ลูกดูอยู่
ใช่ลูกดูอยู่ยังไงก็ขอให้ healthy เอาไว้ก่อน
เป็น healthy baby คือดีที่สุด
Thank you thank you
คือเพื่อนๆสนิทนะตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่อยากมันยังไม่รู้เลย
อยากจะแบบเซอร์ไพรส์อ่ะไม่อยากรู้ก่อน
ที่วันที่เรารู้ครั้งแรกก็คือเห็นแอร์บอกว่านั่งเมาอยู่กับเพื่อนๆหลายๆคนมาคะพี่ต้นแล้วพี่เพื่อนเขาบอกมาเลย
ใช่ฉันจำได้แล้วฉันกินข้าวอยู่กับ
อีลิต้าอีพอลล่าอีกี้อีเจนสุดา
แล้วบอกเย้ อีแอร์ก็บอกว่าอ้าว pregnant แล้วก็แบบกรี๊ดออกมาในร้านอาหารตอนนั้นอยู่ Four Seasons จำได้เลยแล้วก็กรี๊ดออกมาแล้วก็บอกอีแล้วก็แบบเอ๊ะลืมไปว่าเพิ่งใส่ไปแบบ1 เดือนจริงๆเขาก็ยังไม่ให้แบบ พูดว่าท้องถูกไหมเรามันคนโบราณเขาถือเนาะแต่เรามั่นใจว่ามันท้องอยู่แล้วเราก็ติดอ่ะรอดปลอดภัยเย้มาถึงวันนี้
พี่คาร่าล่ะเห็นแอร์บอกว่า
จัดรายการอยู่ จัดรายการอยู่แล้วเหมือนแบบตอนแรกเห็น missed call แต่รับไม่ได้เพราะ on air อยู่ เสร็จแล้วอีเวนแทนที่แบบว่าจะบอกแบบเพื่อนแบบรอให้เพื่อนโทรกลับ message มา I'm pregnant ถ้าแบบ what ทำไมมึงแบบ deliver news แบบผ่าน message มึงแบบบ้าเปล่าแล้วจัดรายการอยู่แล้วเห็นแบบ I'm pregnant แล้วเราก็เหมือนแบบ stun ออกไปอะตอนแบบระหว่างออกอากาศอะแล้วแบบ แล้วแบบร้องไห้อะร้องไห้แบบ มันดีใจอะเพราะเรารู้ว่าแบบเขาพยายามเขาอยากมีนะคือมันแบบเราอยู่ในทุก step ในทุก step จริง ๆ ในการที่แบบเออเขาแบบไปตรวจไข่ครั้งแรกที่แบบเก็บไม่ได้ มีลูกไม่ได้ มันเลยแบบเรารู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างแล้วเราแบบ it's tears of joy เออร้องไห้เยอะมาก
เป็นคู่เหมือนกัน ไม่ได้ พี่ชายสวัสดีค่ะ Yeah, oh my god, blue. Oh, kiss me, you think?
I know.
โอเคใครมีเขาโอเคเขามี theory เขาไงว่าแบบ
ใช่
ทำไมถึงเป็นผู้ชาย
ก่อนหน้านี้รู้ว่าน้องแอร์ได้แต่ไข่ผู้หญิง
อ่าค่ะ
มาตลอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนมีครั้งสุดท้ายนั่นแหละที่ไปเก็บไข่แล้ว ไม่บอกว่าเป็ด
ไม่บอกว่าได้อะไรบ้างใช่
ได้ คือถ้ามันรู้อยู่แล้วว่ามีแต่ไข่ผู้หญิงอ่ะ
ใช่
ก็ไม่จำเป็นต้องจัดเพื่อที่จะแบบให้เซอร์ไพรส์รีวิวใช่ไหม
เขาก็มีทฤษฎีของเขา
แต่ theory ของกี้คือล่าสุดปกติกี้จะเชียร์เป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่วันนี้คิดว่าเป็นผู้ชายเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วเขามีสิว คือคนท้องอ่ะ คนท้องบางทีเราจะไม่รู้ว่าหน้าเราเปลี่ยน
you ก็ไม่มีสิวนี่
ไม่มีสิวแต่ว่าไม่รู้ทำไมรู้สึกว่า ไม่รู้อะ
นี่กลับคำด้วยนะตอนแรกบอกว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นผู้หญิงมาตลอด แล้วอยู่ดีๆวันเนี้ยตอนที่จะแต่งตัวออกจากบ้านมาเอ้าทำไมอยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นผู้ชายเฉย
ไม่เดี๋ยวก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าอยากใส่สีฟ้ามั้ง
ก็แค่
ไม่เพราะว่า I think no ไม่ใช่อยากใส่มิวมิวก็คือจริง ๆ พอต่างจากที่เจอแอร์ค่ะ รู้สึกว่าหน้าเขาเปลี่ยนเพราะตอนที่กี้ท้องอ่ะคือหน้ากี้เปลี่ยนนิดนึงคือจริงๆเราจะไม่รู้ตัวเอง แต่ตอนนั้นอ่ะตอนที่ท้องคนแรก ไม่ได้ท้องไม่ต้องยุ่ง จะบอกว่าตอนนั้นที่ถ่ายละครตอนที่ท้องลูกคนแรกอะค่ะ เห็นในจอเลยว่าหน้าเปลี่ยน แล้วทุกคนก็บอกหน้าเปลี่ยนแต่เราอาจจะไม่รู้ตัว แต่รู้สึกว่าแอร์หน้าเริ่มเปลี่ยนนิดนึง แล้วก็มีสิว ใช่แล้วก็อยากใส่มิวมิวโอเค
เออจบ
เออ
นี้พูดมาซะยาวเหยียด
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ไปกินข้าวอย่าลืมนะไปเขียนชื่อใส่ ballot นะแต่ต้องเล่นเกมด้วยนะ
โอเค
อาหารนะไม่ต้องตกใจคมาจากบ้านอยู่หมดเลย
อ๋อ คือเจ้าเดิมที่แนะนำให้ดีค่ะ จะได้รู้ว่าอร่อย
เออ
Can I get a raise of hands again? Who got more than six? More than six. You guys can move on to the next round.
ใครอยากเล่นต่อขึ้นมาค่ะ I thought you guys wanted โพทง Come on. เบนใจดีจะเพิ่มคนชนะทีมนี้เกมนี้ได้โพทง และจะมี Lucky Draw ข้างนอกอีก 2 ที่โพทงเหมือนกัน I don't
I know you seven, okay? And now I have to
Okay, you wait for lucky draw then.
เป็นคนเกิดมีกรรมพันธุ์ไม่ดี
I don't know. Chill out. You have money for Potong anyways.
Get set, go! Go, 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 go! Yep. Oh, the whole thing, the whole thing.
Okay, go, wait, go. Okay, go. ไม่ได้ Okay, พี่ you.
Hey, I'm ready.
เฮ้ยนี่ไงได้แล้วอ่ะ ได้แล้วอินดี้ได้แล้ว So the winner for the first round to get two seats for Potong is Indy. เราจะไปรีวิวแล้วเราจับฉลาก แล้วเราจะได้โพทงอีก 2 seat ค่ะ Will we pulling on zero? 0. อันนี้มันไม่ลงอ่ะ เย้ What a lucky baby!
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย
ดีใจมากอ่ะ ร้องไห้เลยอ่ะปอยใส่แน่โยนใส่แน่เลยหนึ่งสองสามว้า หนึ่ง สองสามว้าว ได้ก็สรุปแล้วเราได้ลูกชายนะคะ เย้ จริงๆ happy ทั้งหมด ลูกสาวลูกชายเรา happy ทั้งหมด เราได้ทั้งคู่เพราะว่า ได้หมด ตอนแรกก็คืออันนี้เอาจริงๆก็เป็น baby ที่ miracle นิดนึงเพราะว่าจริงๆเราทำไข่ออกมา
ได้ลูกสาวหมดเลย
แต่ลูกสาวหมดเลย คือลูกชายได้น้อยมากและเซ10ไข่ ก็คือลูกสาว 9 ลูกชาย 1ทำประมาณนั้นก็คือ ratio มันน้อยมาก ใช่ก็คือถือว่าโชคดีแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะเราก็ยังมีลูกสาวคนต่อไปก็ขอให้เป็นลูกสาว
ลุ้นต่อ
ใช่ เราอยากได้มังกรก็คือทุกอย่างด้วยก็ได้ลูกชายปีมังกรมังกรทอง ก็ happy มาก ๆ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้เราล้นหลามาก แต่วันนี้ยังไม่จบเดี๋ยวเราจะไปจับฉลากต่อ เพราะว่าเบนใจดีแจกโพธงอีก 2 ที่ ได้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามยังไงแม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะคะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ออกมาอีกเรื่อยๆ EP หน้าจะไปทำอะไรติดตามชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง AerinYuktadatta Official ด้วยนะคะ Thank you วันนี้ขอไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆต่อแล้วนะจ๊ะ bye ลูกชายจ้า
อุ้ยแรงอยู่นะ สีมันสีเลยสวยอ่ะ
It's a boy.
Choose one คนนี้ได้ฮะ
โอ้โห จบเลยเหรอ
พลอย
จะออกฮะจะออกอันนี้จะออกจะบอกไม่อยู่ออกได้ไม่อยู่
พลอยได้โพทงนะคะสองที่
นีโน่อ่ะสามีมารับแทนก่อนเอ้ย congrats
พลอยได้โพทงนะ Congrats
เอาเบบี้ชิโน่อีกรางวัลป่ะ
มี
อะไรพูดให้เคลียร์ก่อน
มีเบบี้ชิโน่เพิ่มอีก 2 รางวัลนะคะ ขอบคุณเบบี้ชิโน่นะคะเดนิส
โอ้ what
รางวัลนะเจ
ไอ้เหี้ยจากที่พูดเล่นๆมึงได้
ใครมีร้าน
ใครมีร้านอาหารอยากให้รางวัลเหรอเอ้ย นี่ไงบาบาชุบ กี่รางวัลกี่รางวัลกี่รางวัลสองรางวัล
แคท
ไม่อยู่ไม่อยู่อ๋ออยู่อยู่
โอ้มันคุ้มเลย
ได้สอง แบมบี้ บาบาชุกบาบาฮะ มีรางวัลเพิ่ม มีทรีทเมนต์ผมที่ Prim and Proper 2รางวัลค่ะ
ผมเมีย
นี่อยากได้ Prim and Proper วิกกี้ นี่วิกกี้ ได้จริง ผมพี่วิกกี้เสียมาก นีน่า
อันนี้นีโน่ต้องไปใช้เองเลยนะ
นี่ไม่ใช่นีโน่นีน่า ไม่ใช่นีโน่นีน่านีน่า นีน่า Thank you ขอบคุณมากมากๆค่ะ ไม่รู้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 
เบนก็ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
ยังลุ้นอยากได้ลูกสาวอยู่เลย
เบนอยากได้ลูกสาว